หยังมาก่อนนะ
บักหลามาหยังมานี่แลงนี่ แลงนี่บักหลามาหยังลูก
กูสันตลัด
หลามากุศตลาดมาหยังมาเนี่ย มาเบิ่งหมอลำเรื่องต่อกร
มาเบิ่งหมอลำ
หน้าเวทีเด้ เอ๊ะ
อือ หล้าขอคิดก่อนว่าหล้าสิเว้าจั่งใด
คิดพ่อท้ายแล้วเด่น พูดเวที ไงเลย รอเวลาเล่นอยู่ครับ ตามมากับอีพ่อกับอีขวัญ หลาได้กินหยัง
อือ น้ำแล้วก็ขนม เบิดแล้ว
อันนั้นไม่หยัง ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
หมดแล้ว
มีแต่น้ำจิ้ม
ขวัญได้กินหยัง
ลูกชิ้น
ไหน
ค่ะมื้อนี้ล่ะมาหยัง
โอเค
แม่นน้ำเย็น
โอ้นครับ
มาเลย
เวทีแก่นนครบันเทิงศิลป์ ปีนี้กูสันตลาดจัดยิ่งใหญ่ครับ